สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะวัดไอ้ไข่โดยตรงเลยนะคะ จะออนออกนอกสถานที่มานะคะ วันนี้มาหาของดีให้ เอฟ ซี อีกแล้วนะคะ ยังไงคนไหนที่เพิ่งเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเจ๊ออนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ เจ๊ออนมาถึงสถานที่จริงเลยนะคะ วัดไอ้ไข่นะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมเจ๊ฝนกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรมีแนวทางอะไรให้บ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
พี่ฝนสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ับ
ค่
ฝนสวัสดี
น้องฝนสวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยคิดถึงจังเลยค่ะไปไหน
อ
ไปเที่ยวไหนื
มา
ม
มา
เดินสายทัวร์บุญนะ
โอ
อ
อ
เดินสายื
้
ืม
ม
ทัวร์บุญพวกงานยกช่อฟ้า งานปิดทองลูกนิมิตค่ะ
ครับผม
อืมได้ยินข่าวว่าแตกกระจุยกระจาย
ใช่ค่ะงวดที่แล้วเลขไข่นุ้ยแตกสามตัวตรงจุดวันหวยออกพอดีเลขทูบอ่ะ
อืม
โอ้
เลขอันเดียวกันเลยก็คือหกเก้าศูนย์
อืม
พอดีลงไลน์กลุ่มในไลน์กลุ่มแตกกันเยอะค่ะ
โอ้
แล้วก็พวก
อืม
อืม
ชาวตลาดเมืองทองพวกแม่ค้าตลาดเมืองทอง
ถูกกันเยอะ
แตกกันคนละสองแสนสามแสนสูงสุดเจ็ดแสนห้า
ป้าด
อื
เจ็ดแสนห้าสูงสุด
ม
เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดแสนห้า
ฟังไม่ผิดนะ
ไม่ผิดนะ
เจ็ดแสนห้า
โอ้โห
เจ็ดแสนห้าสามตัวตรงเลย
สามตัวเหรอครับสามตัว
สุดยอดค่ะ
ค่ะเพราะว่าเขาซื้อหกประตูค่ะ
อื
ซื้อหก
ม
ป้า
ประตู
ด
เลขทูปของไข่นุ้ยจับตอนวันหวยออกตอนเช้าพอดี
ครับ
อืมอย่างนี้จะได้มาติดตามไข่นุ้ยอีกแล้วเนี่ย
เจ็ดแสนห้า อืม
ค่ะ
อืม
เมื่อคืนนี้ก็แตกพวกลาวพวกฮานอย
โอ้ไข่นุ้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะลาวสตาร์เมื่อวานนี้เจ็ดห้าศูนย์สามตัวตรง
อ
อื
เมื่
ืม
ม
อวาน วันนี้ เอฟ ซี ในไลน์กลุ่มให้จุดและวันนี้เขาจับสองอันอารมณ์ดี
อ่า
วันนี้อารมณ์ดีจับแล้วก็นอนหลับต่อ
อ๋อวันนี้เป็น
<laughs>
วันนี้ไปฉีดยาที่อนามัยมาด้วยค่ะยาวัคซีน้เด็ก
โอ
อืม ค่ะ
อืม
วันนี้เจ๊ออนก็พาออกมานอกสถานที่มาหาพี่ฝนตัวจริงเลยนะคะ
ค่ะ
โอ
เมื่อเช้านี้ไข่นุ้ยจุดธูปเหรอคะ
้
ค่ะ จุดยังไม่ไหม้ไม่ไม่รู้ได้เลขอะไรตรงนั้น
อืม ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูแต่เห็นว่าเป็นห้ามาอันหนึ่งแล้วก็แปดหรือหกเนี่ย
โอ้
หกครับ
อืม
นั่นนะคะ
ห้าหกสอง
แล้วขันน้ำมนต์ปู่เนี่ย
เลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์ท่านทำไปเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงคืน
ปู่ทำยังคะ
แต่พอดีว่าต้
โอ
อนนี้แตกกระจุยหมดเลยพอดีเมื่อวานถ่ายทันไว้ก่อนได้สามเจ็ดสองศูนย์แปด
โอ้ออกกับข้าวรายวันไปละ
อืมจด จดจดหน่อยฮะ
ออกลาวตอนคืนก่อนไปด้วยสามเจ็ด
มีตัวไหนบ้างนะคะเลขขัน
อืม
สามเจ็ดสองศูนย์แปด
น้ำมนต์ น้ำมนต์
สามเจ็ด
ขันน้ำมนต์นี่แตกออกแล้วเหรอคะ
แตกหมดแล้วค่ะเพราะว่าลมแรง
มีมีตัวไหนบ้างมีเลขไหนบ้างอ่ะ
ก็ที่อย่างที่พระอาจารย์ท่านเกริ่นเมื่อวานนี้ที่นั่นกับพวก
อืม
ที่ทำบุญแก
มี มีสามเจ็ดใช่ไหมขันน้ำมนต์
ใช่ค่ะสามเจ็ดสองศูนย์แปด
กับสองศูนย์แปด
แล้วก็เห็นท่านพูดว่าหกสองกับห้าสองอย่าลืมซื้อเด้อว่างั้น
หกสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
อืม
โอ้พี่ฝนได้ยินเลย
ได้ยินค่ะเพราะเมื่อวานนี้
อืม
พวกชาวบ้านมาทำบุญพอดีวันพระพอดี
ค่ะ
เมื่อวาน
เลขทูบนี่ยังไม่ได้ดู ทูบ
ยังไม่ได้ดูเลย
เป็นน้องไข่นุ้ยจุด
ของไข่นุ้ย
ห้าหกสอง
เดี๋ยวเดินไปดูนะคะ
ค่ะ
พี่ฝนเป็นไงบ้างเนาะไปอยู่ทาง โน้นน่ะฝันดีมั้ง
ไม่ได้ฝันอะไรเลยก็มีแต่พวก เอฟ ซี ไข่นุ้ยขอแต่เลขรายวันไข่นุ้ยอย่างเดียว
อืม
ไม่ค่อยได้ฝันอะไรช่วงนี้
อืม
ก็ยุ่งยุ่งกับงานที่วันที่สามสิบที่วัดจะมีงาน
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็มีพิธี เบิกเนตรพระสังฆจาย พระครูสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นมาเป็นประธานในพิธี
อ
มามาที่วัดืเรา
อืม
ม
นี่นะคะวันที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะมีพิธี วันที่สามสิบเมษา
เอฟซี มาได้ไหมคะ
เอฟ ซี มาได้ค่ะ เพราะว่าแจ้งความประสงค์ไว้หลายท่านแล้วว่าจะไปทางไงขอ
อืม
location ทางไลน์กันหลายท่านแล้วค่ะ
อ
อื
มีอาบ
ืม
มค่ะ
น้ำมนต์ด้วยค่ะ อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์แล้วก็บวชชีพราหมณ์ข้ามคืนหนึ่งคืนนะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็
อืม
ที่วัดเรานี่ใช่ไหมฮะ
ติดต่อเจ๊ฝนได้นะคะใครจะมา
ใช่ค่ะที่วัดนี่
วัดศรีทรงธรรมเนี่ยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากแม่ค้าบอกมากันไม่ได้เสียดายอย่างเดียว แม่ค้า
<chuckles>
อืม
ตลาดเมืองทอง
อื
ยุ่งขายของ
ที่
ม
เนาะ
เป็นเจ้าภาพสร้างหอระฆัง
อืม
ถวายปัจจัยให้พระอาจารย์ท่านเรียบร้อยแล้ว ครั้งนั้นก็พระอาจารย์รอช่างอย่างเดียว
อืม
ช่างติดงานที่แถว
ค่ะ
ต่างจังหวัดนะ
หอระฆังเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าภาพสร้างหอระฆัง
คือ คือเขาได้โชคเหรอฮะ
ได้โชคจากไข่นุ้ยนะคะ แล้วก็
โอ้
เลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์งวดที่แล้ว เขาบอกว่าเข้านะหกศูนย์
ครับ
หกศูนย์เขาเห็นกันเป็นหกศูนย์
อืม
อืม
อืม จริงๆหกศูนย์อ่างน้ำมนต์
ครับ
มีมีหกศูนย์
ใช่ค่ะ
อืมมีหก
จริง
มีค่ะ
ศูนย์สวยด้วย
แล้วก็เลขไข่นุ้ยแต่ทางหนูซื้อไม่ได้ เพราะเจ้ามือมาดูตอนเช้า
ฮะ
อ่ะอ่าน
อั้นเลย
<laughs> อัน
เจ้าเจ้ามือมาดูที่ไหน
<chuckles>
เจ้ามือมาดูเลขทูปไข่นุ้ยค่ะ ไปมา หนูบอกว่าจะซื้อได้ไหม
อ่าน
ไม่ได้แล้วฝนอันแล้วว่างั้น
อืม
<laughs> อันหมดนะ
<laughs>
<laughs> เอาให้ เอฟ ซีซื้อ
อืม
ให้เอฟซี
ถ้าถูกก็ค่อยทำบุญกับเจ๊ฝนนะคะ
ซื้อ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เจ๊ฝนมีชอบตัวไหนพิเศษไหมคะที่ปู่ปล่อยมา
ส่วน ก็หนูก็มักอยู่ก็คือว่าหกสองนะคะ
อืมหกสอง
หกสองกับห้าสองเพราะว่าช่วงเนี้ยไข่นุ้ยจับเลขทูปส่วนมากจะมีห้าสองตลอด
อื
อืม
ม
ไม่ว่าจะไปออกรายวันพวกกับข้าวรายวันพวกอะไรแบบนี้
ออกตลอด
ตลอด
ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมาได้เจอมาหลายครั้งไม่เจอค่ะ
เดินสายทัวร์บุญอย่างเดียว
<laughs> เห็นแต่พี่ผู้ชายเขาดูแทนเนาะ
ค่ะ อันนั้นก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ท่าน
ค่ะ
ตอนนี้กลับไปสกลนคร
โอ
อ๋อเขาอยู่ส้กล
เดี๋ยวก็มาใหม่ค่ะ
อ
ครับผืม
ม
น่าจะมาวันนี้ตอนเย็นๆ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขของน้องไข่นุ้ยนะครับ
ค่ะแต่ไข่นุ้ยหลับแล้ว
ค่ะ
อืมหลับแล้ว
วันนี้
หลับฉีดยาวัคซีนมาสองเข็ม
<laughs> อืม
เมื่อเช้าอนามัย
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊น้ำฝนนะครับเนาะ
นี่นะคะเอฟซีค่ะอันนี้เป็นเลขของไข่นุ้ยจับได้นะคะ
วัดไอ้ไข่นะครับ
เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเป็นเลขอะไรนะคะ
แคปหน้าจอไว้นะครับผม ชอบแนวทางนะครับมี
วันนี้เจ๊ออนก็มีโอกาสเจ๊ออนก็พาออกมานอกสถานที่เลยนะคะว่า
ทั้งเลขขันน้ำมนต์นะครับผมแล้วก็เลขน้องไข่นุ้ยนะครับ
มีเลขอะไรบ้างหรือไง เอฟ ซี ก็ตัดสินใจดูนะคะอันนี้เลขไข่นุ้ยนะคะ
แนวทางไว้นะครับ
ชอบก็แคปหน้าจอนะคะอันนี้วัด
ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
จอนพามาวัดจริงๆเลยนะคะสถานที่จริงนะคะไม่ได้โกหก
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมฝากช่องทางไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เห็นไหมคะ เอฟซีก็ขอพรบารมีของไข่นุ้ยนะคะ เห็นไหมคะ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับเจ๊น้ำฝน
เห็นไหมคะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามนะครับ
เห็นไหมคะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
อันนี้เลขไข่
หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
เลขน้องไข่นุ้ยนะคะ
รอบ
จับนะคะ
ศูนย์หกสาม
เอฟซี
ศูนย์แปดเจ็ด
น้องมันก็มี
พิจารณาเอานะคะ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
อันนี้เลขขันน้ำมนต์นะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะคะเป็นเลขอะไรนะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูเอาละนะคะว่า เป็นเลขอะไรนะคะ เจ๊ออนก็ แคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็เจ๊ออนก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ อันนี้นะคะ เลขไข่ ขันน้ำมนต์นะคะ ขันน้ำมนต์สามเจ็ดสองศูนย์แปดหกสองและห้าสอง ไข่นุ้ยจับแล้วก็แปดหกเก้าห้าห้าสองนะคะ ยังไง เอฟ ซี เจออนเจออนก็หวังว่า เอฟ ซี เจออนจะปังๆทุกคนและโชคดีทุกคนนะคะ ขอ เอฟ ซี ปังๆ และรวยๆทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ